จะดูว่ามันจะสู้กันไหม จะดูว่ามันจะสู้กันไหม ให้ทุกคนดูว่ามันจะสู้กันไหม จะสู้ตัวนั้นได้หรือเปล่า คอยดู ให้ดูว่า มันขึ้นมา3ตัวแล้วครับทุกคน3ตัวแล้วจะสู้กันไหม นะ จะซูมให้ทุกคนดูใกล้ๆว่ามันจะสู้กันไหม เข้าไปใกล้กันแล้วเอาละ เอาละเอาละเอาละสู้แล้วสู้แล้วเอาละ เอาละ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  ของคอจะสู้กันละ ใครจะได้กินก็ดูไว้ดูเอาสู้กันจริงด้วยครับทุกคน สู้กันจริงๆด้วยตกน้ำไปทั้งคู่แล้วครับโอ้โห ดู โอ้โห เพิ่งเห็นนี่เพิ่งเคยเห็นนะสู้กันแบบนี้ดู เพิ่งเคยเห็นนะ ดู มองดูไม่กัดกันนะครับทุกคนมันแค่ เอาแรง กดกัน สู้กันดูเลยขนาดอยู่ในน้ำมันเนี่ย มันสู้กันได้แบบนี้เลยนะ งงว่ะเพิ่งเคยเห็นเนี่ย ดู ขอลัดเอาตัวไหนจะชนะก็ดู มวยถูกคู่แล้ว ดู อ๋อ เอาละเอาละมวยถูกคู่แล้ว เอา เอา ยังไม่ยอมแพ้กันอีก ดู ไปละแพ้จริงด้วยตัวนั้นแพ้ ไปแล้ว